ครับ สวัสดีครับ ผมช่างกายพวงมาลัย power ไฟฟ้าครับ วันนี้เรามารีวิวติดตั้งรถ อีซูซุ Dragon Eye ครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อสินค้าไปแล้วนะครับ แล้วกลับมาให้เราติดตั้งให้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับอ่าอันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วเกะกะไหมครับ
ไม่เกะกะครับ
อยู่เหมือนเดิมประกอบได้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
อ่าแล้วลองยูเทิร์นดูครับ อ่ามือเดียวเลย อ่ามือเดียวครับ มือเดียวก็เลี้ยวได้อ่าโอเค เบาดีไหมพี่เบาเก่าเยอะไหม
เบาพี่เบา โอ้โห
อืม
เบาเยอะพี่
เบาเก่าเยอะเลยเนาะ
ครับ
อืม
เบาจนไม่ชินนะครับ
เบาจนไม่ชินแล้วเออจากหนักๆกันเนาะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวลองยูเทิร์นอีกรอบนึงครับ อ่ายูเทิร์นข้างหน้าอีกรอบหนึ่งก็เป็นไงครับ เลี้ยวมือเดียวเลยค่อยๆเลี้ยวมือเดียวเลย นี่ลูกค้าบอกเบาจนไม่ชินเลยนะครับอ่าเบาเยอะมาก จากแต่ก่อนมาเป็นไงพี่
แข็งมากพี่โหทั้งตัวพี่
หนักมากเลย โหนทั้งตัวแล้วกล้ามขึ้นนะเนาะ
ครับ ครับผม
ครับ อันนี้ติดตั้งแล้วเบาดีเนาะ
ครับ
แล้วไม่เกะกะเนาะอุปกรณ์อยู่ครบทุกอย่างเนาะ
ไม่เกะกะครับ
ครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวดูตอนยูเทิร์นอีกรอบนึงครับ อ่าดูตอนยูเทิร์นอีกรอบนึงครับเบรก ยูเทิร์นมือเดียวเลยครับ มือเดียว มือเดียวก็เลี้ยวได้ครับเนี่ยครับ อ่าเบาดีครับอ่าคืน โอเค เบาดีเลยนะครับ
เบาครับ
โอเคขอบคุณครับ การขับขี่ดีไหมครับ
ดีครับ
โอเคลอง
นิ่งครับ
นิ่งลองขับตรงๆดูครับลองขับปล่อยมือเนี่ย
ปล่อยมือได้ครับ
ปล่อยมือได้นิ่งเลยนะครับช่วงล่างดีอะไรดีก็พวงอะไรจะนิ่งอย่างนี้นะครับอันนี้ขนาดกระปุกหลวมๆเนาะ
ครับ ครับผม
ครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ